มีส่วนผสมของ ห้า เอ็กซ์ Ceramide
คือเห็นรีวิวว่าใช้ดีมาก แล้วก็แบบขึ้นฟีดบ่อย หม่องก็คนจะทนได้ไง สั่งจ้ะ ก็คือนี่คุณคุณ Skintific นะคะ สกินแคร์กู้ผิว หมดนี่รวมกันไม่ถึงพันจ้ะ ดังมากใน TikTok รู้ราคาแล้วจะแบบ ราคาเบาขนาดนี้เห็นผลไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วงนี้มีมอยเจอไรเซอร์ตัวหนึ่งขึ้นฟีดใน TikTok บ่อยมาก ด้วยความที่เราเป็นสายสกินแคร์ใช่ไหม ก็กดไปดูจ้ะ แล้วก็กดดูแฮชแท็กเป็นหลักพันล้าน ซึ่งก็แปลว่าเออเขาต้องมีกระแสแล้วก็ work ในระดับหนึ่งไม่งั้นยอดมันไม่น่าจะมาถึงได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะ เกิดอาการอดรนทนไม่ได้ก็จัดมาเลยจ้ะสี่ตัวนะเอามาลอง อย่างที่บอกว่าเขาราคาดีสี่ตัวนี้ไม่ถึงพันนะ อันนี้หม่องซื้อที่ร้านที่เป็น official ค่ะนะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันทีละสูตรเลย มาที่ตัวแรกกันก่อนก็คือ Skintific ไฟว์ เอ็กซ์ Ceramide Barrier Repair Moisturizer Gel นะคะ คือหน้าตากระปุกก็แบบสีดีเนอะมันดูให้ความรู้สึกเป็น clean clean อะเป็นตัวช่วยบำรุงซ่อมแซมเกราะป้องกันผิว แล้วก็มาให้ความชุ่มชื้นผิวแบบจัดเต็มเลย ใส่มาเป็น ห้า เอ็กซ์ Ceramide นะคะ ก็คือ ceramide มาทั้งหมด ห้า ตัว ก็มาทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวไม่แห้งลอกเป็นขุย ceramide เนี่ยมาทำหน้าที่จัดเรียงเซลล์ผิวให้เป็นระเบียบนะคะ จากหลายๆงานวิจัยเนี่ยก็บอกว่าเออใช้แค่สี่สัปดาห์ก็เห็นผลละ คือในส่วนของฟังก์ชันที่ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยจะไม่ได้มีแค่ ceramide ตัวเดียวคุณคุณมี active อื่นที่เข้ามาเสริมฤทธิ์ด้วย อย่างโซเดียมไฮยาลูโรเนตเนี่ยค่ะก็เป็นตัวที่มาให้ความชุ่มชื้นมาช่วยลดอาการผิวแห้งลอกเป็นขุย งานวิจัยเองเนี่ยก็พูดถึงโซเดียมไฮยาลูโรเนตว่านอกจากจะให้ความชุ่มชื้นแล้วนะคะยังมีส่วนนะในการช่วยลดริ้วรอยด้วย มี hydrolyzed คอลลาเจนนะคะ อันนี้เป็น marine collagen คือคอลลาเจนจากปลาที่เอาไป hydrolyze ก็คือทำให้มันไซส์เล็กลงแล้วแหละ โดยปกติถ้าเป็นคอลลาเจนเอามาใช้กับผิวเนี่ยก็จะเน้นเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นผิวนะคะ พอผิวชุ่มชื้นก็ลดเลือนริ้วรอยได้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคอลลาเจนที่มีผลกับผิวก็ต้องเป็น type วัน นอกจากนี้ยังมีพวก witch hazel มี centella ที่มาช่วยปลอบประโลมลดการอักเสบระคายเคือง มี tocopherol นะคะที่มาเป็นตัว antioxidant นะเพราะฉะนั้นก็ช่วยปกป้องผิวแก่ก่อนวัย มี trehalose นะคะมาให้ความชุ่มชื้น มี ectoin มียีสต์โพลีแซคคาไรด์นะคะก็มาช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ผิว แล้วก็ add on สารบำรุงอีกหลายตัวเลย ตัวเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลสีขาวขุ่นค่ะคุณคุณด้วยความที่เป็นเจลเนี่ยมันจะเกลี่ยง่ายแล้วก็สบายผิวซึมไวอยู่แล้วนะคะ หลังทาเนี่ยก็จะชุ่มชื้นผิวได้ทันทีเลยค่ะ กลิ่นจะออกหอมอ่อนๆนะมองชอบกระปุกเขานะ เพราะว่าที่ฝาเนี่ยมันจะมีตัวสกรีนที่เขียนว่า Skintific ที่เป็นสกรีนนูน และ packaging ใดๆก็คือดูแบบเรียบๆ clean ๆสองร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะถูกมากมาที่สูตรที่ สอง ต่อเลยนะคะ ก็คือ Skintific เอ็ม เอช เอช Niacinamide Brightening Moisture Gel นะคะ เป็นตัวช่วยให้หน้าใสลดพวกรอยดำรอยแดงสิวได้ ความพิเศษเลยก็คือมี เอ็ม เอช เอช อันนี้เจอน้อยในสกินแคร์ซึ่งตัวนี้กลไกจะค่อนข้างแตกต่างจาก whitening ตัวอื่นนะคะ ด้วยการที่เขาไปลดเอนไซม์ที่ชื่อ Alpha เอ็ม เอช เอช ที่เป็นหนึ่งในเอนไซม์ที่มากระตุ้นให้เกิดการผลิตหรือการสร้างเม็ดสีเมลานิน มี Novel เอ็ม เอช เอช Niacinamide อันนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Skintific เลยค่ะ คือนอกจากจะช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานินแล้วเนี่ยค่ะยังมาช่วยยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีผิวขึ้นมาที่ผิวด้านบนด้วย เขาก็มีงานวิจัยนะคะ ที่มาช่วยยืนยันตรงนี้ก็คือให้อาสาสมัครทาสกินแคร์เช้าเย็น สี่ สัปดาห์ก็เห็นผลแล้วคุณ สูตรนี้เพิ่ม whitening มาอีก สอง ตัวค่ะ คือ tranexamic acid แล้วก็ alpha arbutin ที่มาช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน ก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเนอะ คือหมองไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็น best seller อ๋ เขามีใส่สารเพิ่มอีกหลายตัวเลยค่ะ มีตัว ไฟว์ เอ็กซ์ Ceramide ด้วยนะ ก็คือแบบ ceramide ห้าตัวเหมือนกับสูตรสีฟ้ามาช่วยเสริมกับป้องกันผิวนะคะ แล้วก็มี Centella มาช่วยปลอบประโลมลดการระคายเคือง มี panthenol อ่ะมาช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็เสริมด้วยตัว hydroxyacetophenone นะคะนี่มาต้านอนุมูลอิสระ ตัวเนื้อเจลเนี่ยจะเป็นเจลสีขาวขุ่นมองว่าขุ่นกว่าสูตรสีฟ้านิดนึงค่ะ มีกลิ่นหอมมันอ่อนนะคะ ซึ่งเนื้อเนี่ยจะแอบหนักกว่าสูตรสีฟ้าด้วย แต่นี่คือไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าทาแล้วค่อนข้างเกลี่ยง่ายซึมไวแล้วก็สบายผิว Skintific กระปุกชมพูนี้คุณคุณขนาด สามสิบ กรัมนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อมาเป็นสูตรที่ สาม ค่ะคุณคุณ เขาชื่อว่า Skintific สิบเปอร์เซ็นต์ Niacinamide Brightening Serum ชาวเราที่เป็นผู้รัก niacinamide ก็พลาดไม่ได้คุณคุณกับสูตรนี้ ก็คือเป็นสูตรที่มาช่วยกู้หน้านะ ให้ผิวกระจ่างใสพร้อมกับเสริมเกราะป้องกันผิวไปด้วย มีตัว alpha arbutin ที่ให้ผิวกระจ่างใสใช่ไหมคะ มี Centella นะคะคล้ายๆกับสูตรอื่นๆที่มาช่วยปลอบประโลม ส่วนสูตรนี้ใส่เป็น โฟร์ เอ็กซ์ Ceramide นะคะ ก็คือ ceramide สี่ตัว ก็คือที่หมอว่ามาทั้งหมดเนี่ยจะมีความคล้ายกับกระปุกชมพู อย่าง niacinamide tranexamic acid นะคะที่มาช่วยผิวกระจ่างใส มีตัว phytosterol sodium hyaluronate อันนี้มาช่วยผิวชุ่มชื้น แล้วก็มีตัว sphingolipid ที่มาช่วยเสริมฤทธิ์ตัวอื่นๆนั่นแหละในการทำให้เกราะป้องกันผิวแข็งแรง สูตรนี้ใส่น้ำหอมนะ ใครที่กังวลใจก็อาจจะต้องมีการ test ที่ท้องแขนนิดนึง ตัวนี้เป็นเซรั่มใสไม่มีสีค่ะ เกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะคือดี แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ทาก็ซึมแล้วก็เซ็ตตัวไวนะคะ เซรั่มขวดนี้ขนาด ยี่สิบมิลลิลิตรคุณราคา สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท แล้วก็ทั้งสามสูตรเลยเนี่ยไม่มีส่วนผสมที่หลายคนอาจจะกังวล เอส แอล เอส แอลกอฮอล์ พาราเบน mineral oil แล้วก็สีนะคะ รวมถึงไม่มีการทดลองในสัตว์แล้วก็ไม่ได้มีส่วนผสมของสัตว์ใดๆด้วยหมองจะใช้สูตรกระปุกฟ้าเนี่ยคุณเป็นตัวช่วยกู้ผิวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นอนดึกมีปัญหาหนึ่งเลยก็คือผิวแห้งสารภาพเลยค่ะว่าไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเลยอะแล้วก็ด้วยวัยที่จะ สี่สิบ แล้วริ้วรอยเริ่มมาฉันก็โบกไปจ้ะ ไฟว์ เอ็กซ์ Barrier Repair Moisturizer Gel จริงๆหมองไม่ได้ตั้งความหวังอะไรมากมายเลยคุณ เพราะว่าราคามัน สองร้อยห้าสิบ กว่าบาทเนี่ยป่ะแต่หลังทาโอเคนะ ผิวดูชุ่มชื้นขึ้น ใครที่แต่งหน้าจะรู้ว่าเวลาที่ผิวเราชุ่มชื้นนะคือแบบสวรรค์เลยแต่งหน้าง่าย แล้วก็แถมพวกอาการแบบระคายเคืองก็ลดลง คุณคุณที่สนใจก็หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ เป็นช่องทางออนไลน์ มีทั้ง Shopee มีทั้ง Lazada แล้วก็ TikTok Shop ค่ะ ในแง่ของส่วนผสมก็ต้องบอกว่าทั้งสามสูตรเขาออกแบบมามันต่างกันนะเนอะเพราะฉะนั้น active ที่เขาใช้เนี่ยเขาเลือกมาชูได้ตรงจุดนะคะทั้งสามสูตรเลย มีตัวเสริมฤทธิ์ในการมากู้ผิวแห้งนะคะ มีสารสิทธิบัตรมาด้วย เอาตรงๆว่าอย่างตัวกระปุกฟ้าเขาหมองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะมันสองถึงสามร้อยบาทเองอะแต่ active ก็คือใส่มาเยอะนะคะสกินแคร์ทุกวันนี้เขาทำดีเนอะหมองอยากให้คุณเลือกตามเหมาะสมได้เลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นผิวอันนี้ช่วยลดรอยดำรอยแดงปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น หรือจะอยากได้ทั้งผิวแข็งแรงแล้วก็ปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสลดรอยดำได้ เป็นอะไรที่ราคาดีแล้วก็อยากให้ไปลองกันลืมไปเขามีกันแดดด้วยคุณคุณอ่ะเนี่ยหน้าตากันแดดก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ขวดเขาจะเป็นแบบนี้คุณคุณ เป็นสเปรย์กันแดดนะ ชื่อค่อนข้างยาวค่ะ ขออนุญาตก้มอ่าน Skintific All Day Light Sunscreen Mist อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็ พี เอ สี่ บวกจ้ะ คือเขาจะมี สองไซส์ ถ้าเป็นแบบพกพาก็จะเป็นขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร มันก็มีซื้อมาไว้เหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้แกะเลย เขาเป็นครีมกันแดดที่เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบสเปรย์กันแดดนึกออกไหมข้อดีก็คือว่าอยากจะใช้ตอนไหนก็ได้ ฉีดก่อนแต่งหน้า หลังแต่งหน้าระหว่างวันสามารถสเปรย์ได้นะคะ อันนี้ดี ใช้หลังแต่งหน้าก็ไม่กังวลว่าเมคอัพจะหลุดนะคะ ใช้ได้เลย ก่อนลงกันแดดก็อาจจะมีซับมันออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสเปรย์ได้เลย อยากให้คุณไปลองกัน ใครเคยลองใช้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาใหม่นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ อย่ามองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ในช่อง GURUCHECK วันนี้เกรียมองไปแล้ว